สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาอุดเครื่องยนต์ครับผม น้ำมันเครื่องออกรูตรงนี้นะครับของ wave 110i ครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูแล้วก็บิดคันเร่งนะครับ มันจะมีน้ำมันซึมๆออกมาตรง บริเวณไอ้เจ้า หัวดำๆตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นทางเดินน้ำมันระหว่าง เครื่องยนต์ไปหาเสื้อสูบนะครับผม ไปหาระบบกระเดื่องวาล์วแคมนะครับ คันนี้ก็ได้ประสบอุบัติเหตุมาครับ ก็มีล้มมีถลอกนิดหน่อยครับ พวกนี้ก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มีแต่รอยถลอกแต่ว่า น้ำมันเครื่องหยดนะครับ หยดไหลลงเป็นทางออกจากรูนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูนะครับ นะครับ เริ่มไหลออกมาแล้วครับ เป็นคราบน้ำมัน ชื้นๆนะครับ ออกมาจากรูนี้นะครับผม ไปที่ศูนย์เขาบอกว่าให้เปลี่ยนชุดตัวนี้ใหม่ครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับผม พอดีลูกค้ามัน ไม่มีตังค์นะครับผม ลูกค้าท่านไม่ค่อยมีปัจจัยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาอุดกันด้วยกาว ตะกั่วนะครับผม เครื่องพวกนี้มัน เป็น รุ่นที่เบาบางมากที่สุดนะครับ เวลาล้มกระแทก เล็กๆน้อยๆก็ มีรอยร้าวและก็แตกได้ง่ายนะครับผม ก็เป็นเฉพาะรุ่นนี้นะครับ
แสนอะไรลูกลูกอ่อนสมมติประกันเธอก็บ่เอาเด้
เหรอ
แนมหาอันพวกไม่ยิ่ง เขาเป็นเบียกบาทเบียกกันลูกว่าซั่น นั่นแหละ
นั่นแหละ
อันสมมติว่าจันทร์เพิ่นเป็นบ่สร้าง
ครับผม
จ้า
แล้วผมอุดแต่จะลองให้นะครับ ว่ามันหายบ่
อันนั้นก็
ตั้งศูนย์ให้ตรงๆนะครับ
สู้ไปทันละ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ครับทำความสะอาดโดยใช้กระดาษทรายขัดให้ละเอียดนะครับผม เพื่อให้เนื้อกาวแน่นๆล่มมากหัวหน้า ล่ม ธรรมดาแล้ว
อันนี้
อ้าวอิหยังเนี่ย
กาวแท้ กาวมหาอุด
เอามันแตกบ่
มหาอุด อุดไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ เผื่อมีเงินซื้อแล้วก็จะ ซื้อเครื่องมาเปลี่ยนใหม่ แข็งเนิบ หนาปึก ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ